ก่อนติดหลังเกมผู้เอกครับ 7-4 ครับแหมต้องบอกว่าวันนี้นี่คู่มวยหลายคู่นี่ได้เสียพลิกล็อกกันสนุกเลยครับสำหรับมวยไทย 7 SD ครับวันอาทิตย์ครับที่ 18 มิถุนายนครับ 2567 ครับที่สนามมวย กองทัพบกช่อง 7 4 ครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับคู่เอกเดี๋ยวรอบรรยากาศหลังเกมครับ สัมภาษณ์หลังเกมนะฮะในระหว่างที่รอบรรยากาศหลังเกมครับ เป็นบรรยากาศหลังจากจบคู่เอกครับแฟนมวยก็เริ่มทยอยเดินทางออกจากสนามมวยจริงๆในสนามมวยมีมวยอีก2คู่ครับ ระหว่างนี้เดี๋ยว นามาแล้วสำหรับนักมวยครับ
ราชเดชเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ไม่รับไปเฉียดเท่าไหร่น้อง
หน้าแสนกว่า
ฮะ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
เคยได้มากขนาดนี้ไหม
ก็ไม่เคยแล้ว
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยเอาถามตรงเลยไอ้จังหวะที่ไปโดนหมัดมันยังไงมัน
ก็ไม่รู้เรื่องครับรู้ทีเอายกสามถามพี่เลี้ยงว่าโดนหมัดเหรอครับโดน
พอกลับใช่ไหม เรา
นับเหรอยังรู้เรื่อง
โดนยกไหน
ไม่รู้เลย จำไม่ได้
เราโดนยกสอง
ใช่ครับ
เราโดนยกสองใช่ไหม
ใช่ก็ถามพี่เลี้ยงว่าโดนนับเหรอพี่ <laughs> ถามอยู่
โอ้เหรอแล้วเราชกได้ไงเอ้าพอมายกสามถึงรู้ว่าถึงได้ถามพี่เลี้ยง
ใช่ครับ
โอ้ แล้วกลับมาได้ไงไอ้สามยกเนี่ย
มันมืดไปเลยครับ
จอดับไปเลย
ใช่ครับ
อีกสามยกเรากลับมาได้ไง
ก็สู้ครับสู้เต็มที่ครับ
สู้ยังไงเอา
ก็คิดว่าโดนนับแล้วต้องเอาคืนให้ได้ครับ
คืนให้ได้โอ้สามยกสุดท้ายเนี่ยเป็นพระเอกกันนะ โอ้โหเอากำลังมาจากไหนเหรอเนี่ย
ก็คิดถึงลูกไว้ครับ <laughs> คิดถึงลูกไว้ครับ
ฮะ มีลูกก็เหรอเฮ้ยลูกกี่ขวบแล้ว
ใช่ครับ ก็2 ขวบครึ่ง
2 ขวบแล้วเหรอคิดถึงลูกกับครอบครัวใช่ไหมแล้วก็หัวหน้าค่ายนะค่ายมวยเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหวันนี้ พิกัดนี้โอเคไหม
ก็121 122ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมถ้าเกิด
101 มันก็บีบรอบตอนนี้ครับ
เขาอยากแก้มือล่ะ
ก็ได้ครับ
โอเค
ได้
ลูกผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ลูกผู้ชาย
ใช่ครับ
วันนี้พอใจเกมการชกมากน้อยแค่ไหนน้อง
ก็พอใจมากครับ
พอใจมากเลยนะนี่ถ้าเกิดไม่โดนนับ
ก็
เกมมันจะออกมาอย่างนี้ไม่เอา
น่าจะ
ฮะ
ก็สู้เต็มที่ครับ
สู้เต็มที่มันเหมือนเดิมนะ
ครับผม
อาจจะไม่ดีกว่านี้ก็ได้นะ
ใช่
โอ้ยได้ เป็นตกเป็นรองไม่รู้เท่าไหร่มันเท่าไหร่
ใช่
หลังจากโดนนับนะเอาล่ะครับผมวันนี้เก็บชัยชนะ
ครับผม
ให้ลูกให้ใครเอาบอกได้เลยเอา
ให้ลูกให้ครอบครัวให้หัวหน้าค่ายให้พี่เลี้ยงครับให้ทุกคนที่เคยสอนก็จำหนึ่งครับ
แจ้งเกิดไหมวันนี้
ก็แจ้งเกิดครับ
อยากแก้มือใครบ้างไหมที่แพ้มามีใครบ้าง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่โชคดีที่สุด
121ตอนนี้ครับ101ครับ
ชก121 ปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่เราถนัดเลยใช่ไหม
ครับผม โอเคครับใช่ครับ
เอาละครับราชเดชอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ปีนี้23
ฮะ
ปีนี้23
ปัจจังหวัดไหนครับ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ อ๋อ
เจอกับสิงห์ดำเป็นไงครับ โอเคไหม
ก็เคยเจอแล้วครับ
เคยเจอชนะไหม
ชนะน้องยกสี่ครับ
ชนะน้องด้วย
เคยเจอมาแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ยินดีด้วยยินดีด้วยเอาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากยินดียินดี
โอ้ยทำสำเร็จเลยวันนี้ โดนนับก่อนให้นะ
นี่ฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับเป็นบรรยากาศหลังเกมครับสำหรับคู่เอก สัมภาษณ์ผ่านไปเรียบร้อยครับ ก็เป็นทางด้านของทีมงานครับ นี่ครับ ก็มีเหล่าบรรดาเซียนมวยครับมาอัดฉีดครับ
เกือบหลับไปกลับมาได้กับหนึ่งยอดหนึ่งชัยวัฒน์
ให้นะพี่เขาถ่ายเขาจะอาชีพแล้ว พี่เล็ก
ครับสวัสดีครับ เข้ามา
โดนนะแต่ก็สู้น้องตามไม่ได้แหละแต่ว่าวันนี้คุยกับน้องแล้วว่า เปอร์เซ็นต์เขาก็โดนนะคุยกับน้องว่า เยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปพลาด มันก็ดูจากการทำไหมแต่ว่าก็บอกน้องว่าวันนี้ ถ้าโดนนะยังไง แพ้ชนะพี่ไม่ว่าไฟเนี้ยเพราะว่าผมตั้งใจคิดว่า เด็กโดนกันได้แล้วเด็กแพ้หมัดโดยเฉพาะด้วยค่ะราชเดชเป็นมวยแพ้หมัดแล้วนี่ก็เหมือนบททดสอบเขาอะนุ่งก็เลยบอกว่าถ้าวันเนี้ยวันพิสูจน์ของราชเดชว่าเองอะจะสู้หรือไม่สู้เองธาตุมวยดีหรือไม่ดีวันนี้ค่ะทำให้เขาต้องไม่เห็นแหละ
ปลดล็อกแล้ว
ใช่ปลดล็อกก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาต่อยสองแง่สองงามสู้ครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ทำให้เห็นว่าน้องสู้น้อง
คิดว่า121เจอใครดีครับ
121ละ ช่วงนี้ก็แพ้บ่อยเพิ่งกลับมาชนะด้วย ต่อยใครก็ได้ค่ะแล้วแต่เพราะว่าเขาก็เจอยังฉัดพลอยว่ากระดูกตีค่ะเขาก็เจอมาแล้วค่ะแต่ว่าก็แพ้ค่ะก็ดูค่ะว่าดูว่าน้องสู้ตัวไหนได้ก็สู้อะค่ะถ้าเอาน้องไปแบบว่าดูแล้วมันหมูเลยก็ยังค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากทีมงานพีเอ็นนะคะก็เด็กตั้งใจซ้อมมวยช่วงนี้นุ่งก็อาจจะไม่ได้อยู่ดูแลเพราะว่าทำธุรกิจแต่น้องทุกคนตั้งใจหมดเลยนะคะแล้วก็มีเทรนเนอร์ที่ดีด้วย ค่ะ
พี่นิ่มขออีกครั้งหนึ่งไหม
ยังไม่มี
เอาละครับนี่ก็คือ
ก็บรรยากาศครับหลังเกมครับแหม่ชุลมุนวุ่นวายนิดนึงครับรับอัดฉีดนี่ร่วมแสนเลยครับสำหรับราชเดชครับ ยก2เนี่ยไปพลาดครับแลกหมัดเจ้าตัวนี่ ยังงงอยู่นะว่า สรุปคือตัวเองถูกนับหรือเปล่าครับจนกระทั่งเข้ามุมมาให้พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับผมได้แจ้งว่าตัวเองนี่ถูกนับครับก็งงๆอยู่ครับพลิกกลับมาได้ครับ นับในส่วนของยกที่2ครับแล้วก็ 3-4 นี่คือเกมมันมาเปลี่ยนในช่วงจังหวะยก4นะฮะ คือการเข้ามวยของทางด้านเจ้าไม้ซางคำเนี่ยไปหลวมไปหน่อยฮะแล้วก็โดนเยอะครับ การจะปิดเกมแล้วครับพอเข้ามาเองก็เข้ามวยหลวมก็เลยทำให้ เข้าทางด้านของเจ้าราชเดชครับ เดี๋ยวผมทวนผลครับ4คู่ครับมวยไทย7-4ครับอาทิตย์นี้เนี่ยก็เริ่มที่คู่แรกครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยจากฝรั่งเศสครับ มาโหดเลยครับวันนี้เอาชนะน็อก เจ้าเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราครับนักชกจากศรีสะเกษไปในยกที่2ครับ คู่ที่2ของรายการครับเป็นยอดกันช้างนครศรีครับ คู่นี้นี่ก็ จบที่คะแนนครับเป็นทางด้านของเจ้า ยอดกันครับเอาชนะคะแนนเจ้าคิเลียนพุ่มพันม่วงไป ส่วนคู่3ครับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรครับเจอกับพลังบุญแอสสันป่าตองคู่นี้นี่3ยกครับสถานการณ์ดูมังกรทองดูได้เปรียบแล้วครับ แต่ยก4นี่ไปพลาดท่าต่อยหมัดอีท่าไหนไม่รู้ครับ ไปไล่หลุดครับแม่พลาดท่าแพ้น็อกไปใน ยกที่4ครับสำหรับเจ้ามังกรทองครับแล้วก็ปิดท้ายที่คู่เอกครับไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างครับ วันนี้นี่ได้นับในยก2ครับก่อนที่ เจ้าราชเดชเนี่ยนะครับเพียนมวยไทยมาไล่ 3-4 แล้วก็คุมเกมยก5เข้าป้ายไปครับ นี่คือภาพรวมครับก็สุดท้ายเป็นเจ้าราชเดชครับชนะคะแนนไปครับ ศึกมวยใจ7สี สัปดาห์นี้ครับขอบคุณทุกท่านครับแฟนๆครับก็เป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง YouTube ดูมวยครับ ก็ติดบรรยากาศหลังเกมในศึกมวยไทย7สีมาฝากแฟนๆนะครับ